โอเคครับก็ สวัสดีครับก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ วิดีโอแนะนำเทรดแล้วกัน <laughs> ก็ ที่พูดไว้รอบก่อนว่าเออว่าจะพูดถึงเรื่องการสร้างเทรดไอเดียอ่าก็ ดูเสียงตอบรับจากเออวิดีโอรอบก่อนแล้วเนี่ยคือ คือคนดูก็เป็นเป็นร้อยคนแหละ แต่ว่า ดูจบ ห้าถึงสิบ คนเนี่ยเราก็เราก็ว่าโอเคละมันก็ คุ้มค่าแล้วแหละที่ว่าเราจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับการแชร์ไอเดียหรือการวางไอเดียในการเข้าเทรด อ่าเราเรามองว่ามัน มันคุ้มแหละแล้วกันว่าเหมือนเออวิดีโอเราเราก็มีประโยชน์อะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบพวกแบบจดบันทึกเทรดเนี่ยก็ดูว่ามันมีประโยชน์อะไรเงี้ยอาจจะ อาจจะช่วยใครได้หลายๆคนอ่าเราก็ เป็นเทรดเดอร์หน้าใหม่เหมือนกัน <laughs> ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆอ่าก็ทำ บันทึกเทรดแบบเนี้ยมันก็ช่วยไอ้หลายๆเรื่องของเรื่องของจิตวิทยา ในการเข้าเทรดด้วย ก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเออจิตวิทยาเนี่ยมันจะโต ตามเวลานะก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเราแบบเออ เทรดบ่อยๆแล้วเรามีตามแผนบ่อยๆเนี่ย คือจิตวิทยามันจะพัฒนาของตัวมันเองอ่ะเออ ถ้าเป็นเราเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็คือ เราก็เหมือนคนทั่วไปแหละเราก็ รอเทรดไม่ได้เราต้องได้เทรดอะคือวันเนี้ยจะให้ตายยังไงต้องได้เทรดอ่ะ <laughs> เออมันมันต้องแบบ I have to be in man อะไรเงี้ย ประมาณนั้นแหละแต่ก็ นั่นแหละอันนี้ก็ จะมาพูดถึงเรื่องการเอ่อแชร์ไอเดียในการเข้าเทรดอ่าก็ ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าแล้ว ก็เออจริงๆแล้วเนี่ยคือเราก็หลับแล้วแหละพอดีว่าเราลืมปิดเสียงโทรศัพท์แล้วแบบมีคนตอบมาใน ในรู้สึกว่าในใน Instagram มั้งก็เลย ตื่นเอ่อก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาทำวิดีโอที่ค้างไว้แล้วกันอ่า ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะอ่า ก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ topic วันนี้ก็คือจะเป็นการสร้างไอ เดียเทรดใน มุมมองของผมนะ อ่ะก็จะเป็น เรื่องของ basic เลยคือ คือไอเดียการเทรดของผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันสร้างมาจากการเข้าใจโครงสร้างตลาดอย่างเดียว ไม่ต้องไม่ได้ใช้เรื่องของไอ้ indicator เข้ามาช่วยอ่าอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของคนนะแต่ว่าผมใช้อันนี้อย่างเดียวอ่าเพราะเพราะว่าตอนที่ผมเริ่มเรียนเทรดเนี่ยอะไรเงี้ยเออผมเรียนกับครูผมเนี่ยคือก็ส่วนใหญ่แล้วจะใช้เป็น ไอเดียเทรดในการแบบใช้โครงสร้างตลาดเป็นหลักอ่าก็ ค่อนข้างแม่นยำสูงอ่า แล้วก็เออสร้างไอเดียได้ง่ายโดยที่ไม่ไม่สับสนและปวดหัว ละกัน เอาเป็นว่าเออก็จะพูดถึงเรื่องโครงสร้างตลาด นิดๆหน่อยๆแล้วกันให้ให้เข้าใจง่ายๆแล้วก็แบบ เออนำไปใช้ได้จริงอย่างเงี้ยสำคัญคือนำไปใช้ได้จริงอ่า คือเอางี้แล้วกัน <coughs> สมมติว่ามันมีตลาดไหนเข้ามาเว้ย <coughs> เรียกว่า ตลาดถั่วพิเศษแล้วกัน คิดอะไรไม่ออกคิดถั่วเพราะพอดีว่ามีถั่ววางอยู่ข้างๆ โอเคเออ ตลาดถั่วพิเศษแล้วกันอ่า ทีนี้เนี่ยเออ ไอตลาดถั่วพิเศษเนี่ยมันมันเป็นตลาดใหม่ก็คือว่า ก็คือเหมือนกับว่าแบบเอออยู่ดีๆเราไปเจอเม็ดเม็ดพิเศษอะไรสักอย่างในในดินแล้วกันแล้วเรามาปลูกแล้วเราได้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 ถั่วพิเศษขึ้นมา ทีเนี้ยไอถั่วพิเศษเนี่ยคือพอมันเพิ่งมาแรกๆใช่ไหมมันก็บูม พอมีความบูมขึ้นมาเกิดอะไรขึ้น ก็มีคนเข้าซื้อถูกปะ ราคาก็ขึ้นปึ๊บคนเข้าซื้ออย่างเดียวปุ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเริ่มจาก เส้นแรกเสมอ อ่าพอราคาเข้าซื้อเนี่ยมาถึงตรงจุดเนี่ย ตอนแรกเนี่ยคนเจอถั่วพิเศษเนี่ยเขาขายเม็ดละหนึ่งร้อยบาทแล้วกัน หนึ่งร้อยบาทตรงนี้ ไอ้จังหวะที่คนเข้าซื้อด้วยความที่มันเป็นมีความพิเศษเนี่ยคนเข้าซื้อเยอะเนี่ย ราคามันก็เลยขึ้นอ่าอันนี้ก็เป็นวัฏจักรตลาด demand กับ supply อะไรเงี้ยอ่าเราเราไม่รู้ละเอียดขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเรา เราเอาแบบมาเข้าใจง่ายๆอันนี้ก็คือจะเป็นการรู้ค่อนข้างลึกมันจะมีเรื่องของ volume อะไรเข้ามาเกี่ยววุ่นวายปวดหัวไม่ได้ใช้หรอก คือทีนี้เนี่ย คนที่ซื้อที่ร้อยเนี่ย ตอนนี้เนี่ยราคามันก็ขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพัน บาทโอ้แบบขึ้นไปเยอะเลย แสดงว่าเอ่อคนที่ซื้อที่หนึ่งร้อยเนี่ย ก็กำไรไปละ เก้าร้อยบาทใช่ไหมก็เลยตัดสินใจทยอยกันขายเกิดขึ้น ก็คือทยอยขายลงมา จนมาถึงจุดจุดหนึ่งตรงนี้ จุดที่ราคาของถั่วเนี่ยลดลงเหลือ อะไรดีเอ่อ ลดลงเหลือ ห้าร้อยบาทแล้วกัน อ่า ทีนี้เนี่ยพอไอ้จังหวะคนที่ตกรถตั้งแต่แรกไม่ได้ซื้อที่ราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ย ก็เห็นว่าเอ้ยกลุ่มคนพวกนี้ก็เห็นว่าเอ้ยราคามัน ลดเหลือห้าร้อยละ ทำไงครับก็ทยอยซื้อกันต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ราคาก็ขึ้นเป็นเท่าไหร่ ขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อยบาท ถูกไหมเพราะราคาราคาราคามันขึ้นเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บทีนี้ก็เหมือนเดิมคือไอ้คนที่ซื้อห้าร้อยพอใจกับกำไรมากแล้ว มันก็เลยขายลงต่อ มันก็เลยขายลง ปึ๊บมาตรงนี้ ปั๊บจนราคา เดี๋ยวฝากไว้ตัวนี้ก่อนแล้วกันจนราคาเนี่ยตกมาเหลือที่ เจ็ดร้อยบาท นี่อ่ะแล้วก็ คนที่ตกรถตรงนี้ หรือไม่คนที่ขายมาแล้วก็ไล่ซื้อใหม่ราคาก็ขึ้นไป ที่ หนึ่งพันแปดร้อยบาท โหนี่อ่ะ อันเนี้ย คุณคุณไหม ถ้าเราดึงออกมา เราจะเห็นได้ชัดเลยมันคืออะไร มันคือ โครงสร้างตลาด อ่า อันนี้คือแบบแบบที่แบบเข้าใจง่ายๆที่สุด อ่า มัน มันก็มีวิธีมองหลายแบบ อ่า บางคนก็ไม่ได้มองแบบนี้ บางคนก็เออ มันมีการชักจูงในราคา คือ manipulation ในราคาด้วยก็ตาม แต่ว่าเราไม่อยากเข้าไปถึงตรงนั้นลึก เพราะว่ามัน มันพูด มันพูดเยอะ เออ มัน มันไม่ได้พูดเยอะหรอก มัน มันค่อนข้างละเอียดสูงแล้ว วิดีโอน่าจะนานด้วย เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของ manipulation อ่ะ มัน มันค่อนข้างที่มัน มันสนุกแหละ แล้วมันก็แบบ มันละเอียดอ่ะ เออ มันเยอะ อ่า คุณคุณ อันเนี้ย ถ้าเกิดเราไปดูในหนังสือเทรดเนี่ย เราก็จะเข้าใจ ไอ้ตรงนี้ก็ อะไร low ใช่ไหม low ก่อน แล้วก็มี high ก่อน จะ จะ จริงๆ จะ จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ แล้วแต่ แต่ว่ามันก็ตั้งให้มันแบบเข้าใจง่าย เออ higher low สูงกว่าใช่ไหม higher high อ่ะ ถูกไหม อะไรเงี้ย คือเราก็ต่อกันก็เป็น higher low ใช่ไหมแล้วก็ higher high อย่างเงี้ยไปเรื่อย อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของไอ้ตลาดขาขึ้นอย่างชัดเจน ถูกไหม ทีนี้เนี่ย เออกลับมาที่เดิมกัน นี่แหละ พอไม่ได้วางแผนการการพูดถึงก็มันจะอารมณ์ประมาณนี้แหละ คือ มันก็สอน <laughs> มันให้ดูสดๆแหละ อ่ะ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เนี่ย ไอจังหวะที่ไอคนที่มันแบบรายใหญ่อะที่มันซื้อตั้งแต่ถึงร้อยบาทเนี่ย มันซื้อเยอะเว้ย ตอนช่วงนั้นอะหมายความว่าไง หมายความว่า พอมันซื้อเยอะเนี่ย ทีเนี้ยตอนเนี้ยมันกำไรไปที่ถึงตรงจุดนี้แหละ คือมันถือออเดอร์ได้ได้เยอะมาก ทีนี้มันมันตัดตัดสินใจละ เฮ้ย ตังกำไรตั้งสิบแปดเท่าตัดสินใจขาย เกิดอะไรขึ้น เฮ้บูม ที่เห็นบ่อยๆนะมันมีคนซื้อตั้งแต่ตรงนี้แหละแม่งตัดสินใจเฮ้ยเทขายเลย ปุ๊บ เทขายที่หนึ่งแล้วปุ๊บ ทีนี้ราคาเนี่ย ร่วงลงมาอย่างรุนแรงเลย ร่วงลงมา ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น มีการเปลี่ยน structure ใช่ไหม มีการเปลี่ยน structure ทีนี้ถามว่าเป็นขาลงสมบูรณ์แบบไหม ยังไม่สมบูรณ์แบบ เพราะอะไร เพราะขาลงสมบูรณ์แบบก็คือมันต้องมีการขึ้นมา retest ก่อน ก็คือว่ามี buying pressure ตรงนี้ ขึ้นมาก่อน พอมี buying pressure ขึ้นมาตรงนี้เกิดอะไรขึ้นอีก คือก็มีการแรงเทขายลงมาอย่างนี้ปุ๊บ ก็จะเป็น ขาลงแบบสมบูรณ์แบบ อ่า ก็ตอนเนี้ยคือราคาก็ทิ่มลงมาตรงนี้ ทีนี้เนี่ยการ break structure เนี่ย หนึ่งครั้งอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าราคาจะเปลี่ยนเทรนเลย คือมีโอกาสเปลี่ยนเทรนแต่บางทีเนี่ย พอมันราคามาลงมาตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ย ในราคาที่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย อาจจะลงมาที่ มันไม่ถึงหนึ่งร้อยเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ย ไอคนที่มันขายแล้วมันกำไรตรงเนี้ย มันก็ตัดสินใจเฮ้ย ซื้ออีก เพราะว่าราคามันมันถูกก็เลย ซื้อกระฉูดเลย ปุ๊บ ก็ค่อยๆขึ้นราคาลดปุ๊บซื้ออีกปุ๊บ ก็เปลี่ยนเป็นขาขึ้นใหม่อ่าหรือว่าจะ ลงแบบนี้ จนเหลือเป็นศูนย์บาทก็แล้วแต่อ่าอาจจะว่าแบบ อาจจะมีหลายเหตุปัจจัย อาจจะมีข่าวขึ้นมาเอ้ยไอ้ถั่วพิเศษเนี่ย มันมี เรียกว่าอะไรวะมันมีพิษแล้วกัน <laughs> ราคามันก็เลยตก อันนี้คือรูปแบบของ การขยับของ ของราคาหรือของตลาด ก็ ก็สรุปง่ายๆก็คือ มีการแบบขาขึ้นเอาอย่างนี้แล้วกันขาขึ้นเป็นนี้ นี่คือขาขึ้น อ่า แล้วก็ขาลงก็จะเป็นแบบ แบบนี้แล้วกัน เห็นทั่วไปในหนังสืออะไรเงี้ย อ่า แล้วพอเรารู้ไอ้แบบนี้แล้วเนี่ย เราจะใช้มันยังไงในการเข้าเทรด ถูกไหม อ่า ก็คือสิ่งที่เรา จะใช้ในการเข้าเทรดเนี่ย วิธีง่ายๆที่ตอนนั้นที่เราฝึกก็คือ นี่ คือไอ้จังหวะที่ราคาเปิดเนี่ย เราใช้ไฮไลท์เนี่ย ก็วางไว้อย่างนี้ กับ swing point ด้านบนนี้ ทีเนี้ยพอพอเราเห็นสองเส้นเนี่ยปุ๊บเราก็ลงมาตรงนี้ จะมีจุด power point ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเอ่อ anticipation หรือการคาดหวังของเราจะเกิดอะไรขึ้น การคาดหวังของเราคือตลาดอ่ะ มันลงมาถึงตรง test ตรงนี้แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดที่เรามองต่อไปเนี่ยที่เป็นไปได้ที่สุดก็คือ ราคาเนี่ยขึ้นมา take high ตรงนี้ อันนี้แหละ คือเทรดไอเดียที่เราใช้ <laughs> มันมันมีแค่นี้จริงๆ คือคือเราเราคาดหวังแล้วว่าราคาเนี่ยต้องไปถึงตรงนี้ อ่า แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็นมีโซนเข้าเทรด ก็อาจจะมีแบบ เขาเรียก order box หรือว่าเป็นเอ่อ supply demand ก็คือก็คือสมมุติว่ามันเข้ามาตรงเนี้ย เรารู้แล้วว่ามันจะมีโอกาสกลับตัวด้านในนี้ ใช่ไหมทีนี้เนี่ยเราก็เลยต้องไปหา confirm ด้านในนี้ เพื่อที่จะสลับเป็นขาขึ้นขึ้นไปด้านบน ทีนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ยคือการคาดหวังของเราอ่ะคือเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ทีเนี้ยมันก็เลยมีเรื่องของ time frame เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ let's say อันเนี้ยคือ one day time frame แล้วกัน ทีนี้ไอ้ one day time frame เนี่ยคือถ้าเราซูมเข้าไปด้านในเนี่ย อะไรวะแป๊บนึง ชูบ อ่า ถ้าซูมเข้าไปด้านใน <laughs> กล่องไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าเราซูมเข้าไปข้างในเนี้ย ในที่เอ่ออาจจะเป็น one hour time frame แล้วกัน อ่า สิ่งที่เราเห็นในด้านในเนี้ย เราเห็นเป็นอะไร ขาลง ถูกไหม เป็นเป็นในรูปแบบของตาขาลง ที่เข้ามาเอ่อ test ในเอ่อ เอส เอ็น ดี ตรงนี้ ด้านในนี้ อ่า ถูกไหม ถูกไหม ถ้าเราซูมเข้าไปข้างในเนี่ย ทีเนี้ยพอเราซูมเข้าไปเนี่ย สิ่งที่เรา confirm ที่เรามองหาคือแบบ simple มากเลยคือ คือเราต้องการเห็นการ shift structure อย่างนี้เกิดขึ้นใช่ไหม ก็คือมีการ break structure ตรงนี้ แล้วก็มีการ retest ปุ๊บ ตรงเนี้ย ก็อาจจะวาง entry ไว้ตรงนี้ได้ อันเนี้ยก็เป็นการ confirm เข้าเทรดที่ค่อนข้างง่าย แล้วก็ target swing point ด้านบนนี้ อ่ะ อันเนี้ยคือที่มาของระบบเราทั้งหมดเลยเว้ย คือคือเราใช้แบบเนี้ยเข้ามาเข้ามาช่วยในการ คืออย่างแรกคือมีโครงสร้างในการวางรูปแบบก่อนว่าเออ direction ของตลาดเนี่ยจะไปยังไง แล้วก็ซูมเข้าไปด้านในตัวเนี้ยปุ๊บ ทีนี้เนี่ยพอพอเข้าไปดูอีกนะ พอเข้าไปดูอีก สมมุติว่าคนคนที่ว่าเทรดเทรดต่ำกว่า คือคนที่ไม่ได้ใช้ time frame หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมสมมุติอะพอเข้าไปดูอีกใช่ไหมมีการ shift structure นี้เกิดขึ้น แล้วราคาก็วิ่งลงมา test เข้าอีกกล่องหนึ่งได้ในนี้ ทีเนี้ยอีกคนหนึ่งอะที่ว่าใช้อาจจะใช้ ห้า นาทีในการเข้าเทรดก็จะเขาเรียกว่าอะไร ซูมเข้าไปดูด้านด้านในโซนนี้ เราก็จะเห็นอะไร ขาลงอีกเช่นกัน อ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะ อ่ะขาลง แล้วเป็น time frame ของอาจจะเป็น ห้า นาที หรือ หนึ่ง นาทีก็ได้ เอาเป็น ห้า นาทีแล้วกันง่ายดี ไฟ M อ่ะ ทีเนี้ยพอเราซูมเข้าไปไอ้ด้านในเนี้ย เราก็จะเห็นไฟ M เหมือนกัน ทีเนี้ยไอ้ไฟ M ด้านในเนี่ยก็เราก็รอ shift structure เหมือนกัน ก็จะเข้าเป็น entry ด้านตรงนี้ได้ด้วยเช่นกัน ถ้าถ้าอยากจะเข้าลึกไปกว่านี้อีก ก็สามารถซูมเข้าไป reconfirm ด้านในนี้อีกคราวนี้มันก็จะเริ่มมึนแล้ว ทีนี้จาก ห้า นาทีเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็น อาจจะเป็นกราฟ เอ่อ สิบห้า วิแล้วกัน อ่า ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบ สิบห้า วินะ อ่า ก็จะเข้าไปเห็นด้านในนี้แบบเดียวกัน อันเนี้ยคือที่มาของคำว่า Fractal อ่า คือเป็นมันถ้าเกิดแปลตรงตัวมันถ้าเกิดแปลคำคำไทยก็คือเหมือนกับเป็นสัดเป็นส่วนอะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันจะจะใช้คำว่าอะไรคือเหมือนกับว่าเราสามารถมองเห็น อย่างเช่น daily เนี่ยเราก็สามารถรู้ได้ว่าเออไอ้ time frame ของหนึ่งชั่วโมงเป็นยังไง time frame ของห้านาทีเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานของ time frame เนี่ยมันเป็นเพียงแค่เรียกว่าการเรียกว่าการอะไรนะเออการซูมเข้าซูมออกของออเดอร์คือถ้าเราซูมเข้าไปด้านในเนี่ยคือเราก็จะเห็นแบบแบบออเดอร์ด้านในว่าเออแม่งเป็นยังไงอะไรยังไงเออแค่นั้นแหละ อันนี้คือพื้นฐานของ fractal อ่าอันนี้คือวิธีการเข้าเทรดคือคือเนี่ยแหละคือเราเราใช้อารมณ์ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยเออการ confirm เข้าเทรดเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แบบนี้เสมอไปก็อาจจะไปบวกคู่กับ indicator ก็ได้อ่าก็คือในที่นี้หมายความว่าไงหมายความว่า เราสามารถใช้ indicator ในการเข้าไป confirm เทรดได้อะไรเงี้ยคือที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยคือ คนสอนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะพูดถึงการเข้าเทรดมากกว่าการสร้างเอ่อ story ในการเข้าเทรด มันก็เลยกลายเป็นว่า เฮ้ยทำไม indicator นี้มันไม่ work ทำไม indicator นี้มันมัน work สำหรับบางคน แต่ทำไมมันไม่ work สำหรับเราอะไรประมาณเนี้ยคือเพราะว่าการมองของตลาดแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน มันจะมีไอเดียการสร้างเทรดที่ไม่เหมือนกัน เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่แปลกที่ว่าทำไมเราเอา indicator เนี่ยไปใช้แล้วมัน work แต่ทำไมเพื่อนที่เพื่อนเราอ่ะที่เพิ่งเทรดอ่ะเอามาใช้ไม่ work เลยอะไรเลย เพราะว่าเราเทรดปราศจาก story หรือไอเดียนั่นเอง นั่นแหละคือเหตุผลหลัก ถ้าเกิดเราเอา confirm เราอะไปใช้เทรดนะ เราบอกเลยว่า win rate ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่าเมื่อเราเอามาควบคู่กับไอเดียการเข้าเทรดเนี่ย กลายเป็นว่า win rate มันขึ้นแบบเยอะเลย มันขึ้นเป็นแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งค่อนข้างโอเคแล้ว อ่าค่อนข้างที่แบบโอเคตอบโจทย์ อ่า อ่า นั่นแหละเป็นที่มา ทีนี้เนี่ย เออ เราก็จะมาดูตัวอย่างกันว่าเราจะใช้อันเนี้ยในการมองตลาดยังไงเอาเป็นว่าเราจะไปตลาดที่เราไม่เคยเทรดมาก่อนเลยเอาตลาดอะไรดี อืม เอาง่ายๆแล้วกัน เดี๋ยวนะ เราเข้าถึงตัวอย่างแล้วกัน อ่ะ อี เอ แล้วกัน อี ออส <laughs> โอเค เออโอเค คือวิธีฝึกง่ายๆ คือ คือเมื่อกี้จำภาพเมื่อกี้ไว้นะจำภาพเมื่อกี้ที่เราที่เราวาดไว้นะ คือส่วนง่ายๆคือเราเราจะใช้สิ่งที่เราใช้คือเรามี highlighter ใช่ไหม เรามีเอ่อ swing point แค่นี้พอ คือสิ่งที่ต้องใช้คือ สอง อันนี้ อ่ะแล้วเราก็จะใช้แค่ time time frame เดียว แต่ว่าถ้าฝึกบ่อยๆ อะไรเงี้ย ก็สามารถเอาไปเอาไปใช้แบบเอาไปทำความเข้าใจกับเกี่ยวกับหลายๆ time frame ได้ เราไปที่ time frame ที่หนึ่งชั่วโมงแล้วกัน เราก็จะล่อย่อราคาไป ให้สุดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาตรงนี้สิบเอ็ดแล้วกันสิบสองอ่ะสามเฮ้ย ไกลไปป่ะวะ <laughs> สิบเอ็ดโอเค ได้ได้อ่ะไม่รู้จะเป็น example ที่ดีไหมนะ ดู daily ดิ อ่ะ daily อาจจะเป็น example ที่ดีแล้วกัน อ่ะ อย่างแรกที่เราต้องทำเนี่ยคือ คือเราต้องหา อย่างที่เราพูดถึงเรื่องของตลาดถั่วจำได้ไหม เราต้องหาจุดซ้ายสุดก่อน จุดซ้ายสุดก็คือ คือเราต้องหาเส้นเส้นนี้ก่อน เส้นอะไรก็ได้ จะเริ่มจากตรงไหนก็ได้แล้วแต่ ทีนี้เนี่ยพอเราเริ่มใช่ไหม เราก็เริ่มง่ายๆ คือ คือตอนเนี้ยราคาเนี่ยคือเดี๋ยวนะ อันนี้ราคาไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ เอาเคลียร์แบบง่ายๆก่อน ไม่งั้นงง อ่ะ weekly แล้วกันเนี่ยราคาเนี่ยคือ คือถ้าเริ่มจากตรงเนี้ย คือไง คือราคาเนี่ยปุ๊บ มาถึงตรงนี้ใช่ปุ๊บ ทีนี้ test ตรงนี้ไปปุ๊บ เพราะฉะนั้นเนี่ย anticipation อ่ะ หรือการคาดหวังของเราอ่ะ ก็คือให้ราคาเนี่ย เดี๋ยวเราพอยตรงจุดตรงนี้ไปก่อน แล้วให้ราคาเนี่ยลงมาตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อย แล้วก็ mark ที่จุดตรงนี้ ทีเนี้ยตามตามที่วาดไว้คือ target ของราคาเนี่ยคือมา target ตรงไหน ตรงนี้ เพราะฉะนั้นการคาดหวังของ direction ก็คือให้ราคาลงมาตรงนี้ อ่า ใช่ไหม อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้เนี่ย เออ เนี่ยเราก็รอ เดี๋ยวนะ อ่ะ ทีเนี้ยเราก็อาจจะแบบไปหาเข้าเทรดตรงนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดถึงเรื่องของไอ้โซหรือ เอส เอ็น ดี อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดหวังให้ราคาวิ่งมาตรงนี้ ทีนี้ก็ไปดูที่ daily เอ่อ ตอนเนี้ยเรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ เรามีแผนการที่จะเล่นลงมาตรงจุดตรงนี้ละ ทีเนี้ยเราก็มาดูที่ daily เกิดอะไรขึ้น อ่ะของ daily เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาเนี่ยมีการเปลี่ยนเป็นอะไร เป็นขาลง อ่ะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดจะ scout เนี่ย เพราะฉะนั้นการคาดหวังของเราต่อไปเนี่ยก็คืออาจจะให้ราคาเนี่ยวิ่งเข้ามา test ตรงนี้ ก็เป็นได้ แล้วก็ราคาค่อยทิ่มลงไปด้านล่าง อ่าอันนี้ก็เป็นเทรดไอเดียที่สามารถแบบเออถ้าเกิดว่ามีเหตุและผลมากพอที่จะหาเป็น เอ่อมีการ test แล้วก็ราคาวิ่งลงไปถึง target ด้านล่าง ก็มาดูกันเป็นยังไง ไม่น่าขึ้นถึง อ่าแต่ว่า ปึ๊บ ขึ้นมาถึงด้วยเวย อืมนะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็อย่างที่บอกก็คือตาม ตาม weekly แบบเนี้ย อ่า ก็เดี๋ยว เดี๋ยววิดีโอนานไปก็เอาแค่ยี่สิบนาทีก่อนแล้วกัน ก็อันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างที่สามารถเอาไปใช้ได้ก็ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวว่าจะ รอให้ดีกว่านี้หน่อย ก็จะวิดีโอข้างหน้าเนี่ยก็จะใช้เป็นเอ่อ example มากกว่านี้ แต่ว่าพอเห็นพอเห็นภาพไหมพอเห็นภาพที่ว่าแบบเออเราวาด structure ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ เพราะฉะนั้น anticipation ของเราอะ เดี๋ยวนะ anticipation ของเราอะคือให้ราคาเนี่ย run low ตรงนี้จาก weekly อะไรประมาณเนี้ยอ่ะก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนก็เดี๋ยวค่อยมาทำต่อ เป็น น้ำย่อย